Nuttyploy Walk-in Japan
กลับมาเที่ยวญี่ปุ่นในรอบนี้เปิดประสบการณ์ใหม่หลายอย่างเลยค่ะ
ฝนหิมะเดี๋ยว เฮ้ยได้ยินเสียงไหม
ได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆกิน
โอ้ยดูดิยอด
ว่าแต่กินกับหิมะจะเป็นยังไงกันนะ ได้เล่นกับหิมะแบบสะใจไปเลย
หนึ่งสองสาม โอ้ยมันหนาวมาก
ได้ลองปิ้งโมจิในบ้านหิมะด้วยนะ
ว้า โอ้
กินอาหารสไตล์ดั้งเดิมของญี่ปุ่น ไปลิ้มรสข้าวที่อร่อยที่สุดที่จังหวัด Niigata ค่ะ ไปดูลิงหน้าแดงแช่ออนเซ็นที่ Snow Monkey ได้ลองเล่นสกีหิมะครั้งแรกในชีวิต
โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ทั้งสองพี่น้องสองสี่พี่น้อง
กลัวมากเลย
ตั้งท่าสะเทแต่รันความซะงั้นนะไปลองแช่ออนเซ็นกลางแจ้งครั้งแรกในชีวิต ลองชิมดูด้วยนะ เอ๊ะ เนื้อกวางมันจะมีรสเป็นยังไงกัน ทั้งหมดนี้รอดูกันได้เลยนะคะกับ Nuttyploy In Japan ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลานกิจกรรมของที่
สับ อุ้ยดูดิ โอ้ยมันหนาวมาก โอ้ ได้ดิ
คลิปนี้จะพาไปเที่ยวที่ Snow Garden นะคะสำหรับวิธีการเดินทางก็สามารถไปทางแท็กซี่ได้นะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่าเดินทางประมาณ สองพัน เยน หรือจะสามารถขึ้นรถบัสไปได้นะคะ ไปลงที่อิชิยูชิมารุยามะสกีโจค่ะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเหมือนกันจ้า
ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นไปที่ Snow Garden นะเขาบอกว่ามันสวยมากแล้วมันก็น่ารักมากๆนะคะ เข้าไปก็จะแบบว่าเป็นโดมใสๆกลมๆนะคะ แล้วก็ข้างในโดมก็คือน่ารักมากๆเลย ทันสมัยที่สุดแล้วก็คือที่นี่เขาอะ อืม แบบเท่แบบโคตรเท่เลย โหรองเท้าเขาก็ต้องแบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนรองเท้าปั่นจักรยานเนาะที่มันจะต้องแบบ คลิปคลิกอะไรอย่างเงี้ยต้องล็อกดีๆเฮ้ยแต่ตัวแว่นใหญ่ๆที่เขาใส่นะเท่ดีอ่ะอุ้ยมันแบบมันเท่อะ <laughs> อยากแต่งอ่ะ
มาถึงตรงนี้เราจะนั่งกอนโดล่าขึ้นไปที่ด้านบนสุดเลยนะคะ ก็จะมีแบบสองแบบก็คือแบบหย่อนขากับแบบที่เป็นตู้กระจกนะคะ จริงๆอยากนั่งแบบหย่อนขานะคะ แต่ว่าไม่ได้นะสำหรับคนที่จะขึ้นไปเล่นสกีหรือว่าสโนว์บอร์ดเท่านั้นนะคะ เราก็เลยต้องนั่งกอนโดล่าแบบตู้กระจกแทนนะคะ
อุ้ยดูเขาเล่นอยู่ข้างล่างเลย
สูงมากเลยนะข้างบน ถ้าเราเล่น
สูงจริง เท่เว้ยแต่เป็นอมโนได้อะ
นั่งกอนโดล่าขึ้นไปที่ด้านบนสุดนะคะ จะบอกว่าวิวสวยมากๆแบบตรึงตราใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็นั่งขึ้นไปสูงมาก ใช้เวลานั่งประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีได้เลยนะ
ありがとうございました。
ใช่ไหมใช่ ระวังลื่นนะ
ข้างในก็คือจะเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นเหมือนคาเฟ่นะคะ
ทุกคนดูวิวสิคะ มันแบบหืม สวยมาก อยากเล่นอ่ะ อุ้ยมีแบบมันคล้ายๆกับสเก็ตบอร์ดเลยเนาะนั่นไงจะแบบกระโดด ว้าว แล้วตอนนี้นะคะก็เราก็อยู่ที่ Snow Garden นะคะ แล้วก็จะไปนั่งกันอยู่ในโดมเต็นท์นะคะ ก็คือจะเป็นนี่ใสๆแบบนี้ แล้วก็ดูวิวแบบ ที่สุดอ่ะ ว้าว
อ๋อเวลาขึ้นนะขึ้นแบบนี้
มันก็น่าจะไม่ลื่นเท่าไหร่หรอกมั้ง มันมันอาจจะไม่เท่าแบบน้ำแข็งที่มันเป็นแบบสเก็ตน้ำแข็ง อันนั้นคือลื่นจริง แต่ หิมะเนี่ยมันน่าจะแบบกว่าแบบไม่ไม่เท่าเนาะ <laughs> ต้องลอง เออรองเท้าเหมือนรองเท้าปั่นเลย
อืมล็อกมันจะติดกันอุ้ย
ต้อง อุ้ย <laughs> หวาดเสียว Oh my god
อืม อย่างเท่
ว้าบอืมตรงไหนก็สวยไปหมด
สำหรับใครที่อยากจะไป Snow Garden นะคะ Walk-in ได้ไหม Walk-in ได้นะ แต่ว่าถ้าไปถึงแล้วโดมเต็มเนี่ยเราก็ต้องรอนะ ถ้าอยากแบบชัวร์จริงๆเลยเนี่ยแนะนำว่าให้จองทางออนไลน์นะคะสำหรับราคานะคะ ส่วนตัวนัตตี้ไปเที่ยวประมาณ ห้า คนนะคะ ถ้าหารกันก็จะตกอยู่ที่คนละประมาณ สามพันหกร้อย เยนค่ะ ก็จะรวมราคาขึ้นกอนโดล่านะคะ ไปถึงที่ร้าน Snow Garden ทั้งไปทั้งกลับนะคะ แล้วก็มีคูปองแพนเค้กแล้วก็แซนด์วิชค่ะ พร้อมเครื่องดื่ม สอง แก้วในราคานี้เลยจ้า
มาค่ะ ตอนนี้ถึงคิวเราเข้าที่โดมเต็นท์แล้วนะคะ ก็จะเป็นโดมใสๆแบบนี้นะ จะมีโดมแบบเล็กๆ กลาง แล้วก็ใหญ่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยมาทั้งทีเราก็ต้องจัดโดมใหญ่ที่สุด วิวสวยที่สุดเลยนะคะ ก็คือเป็นโดมดีนะ แล้วแบบวิวคือดีมากๆ ข้างในอุ่นนะคะ ข้างในไม่หนาว เข้าไปดูกันว่าข้างในโดมเป็นยังไง มาจ้ะ เวลาก่อนจะเข้าโดมต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคือข้างล่างโดมอะถ้าไม่มีหิมะ มันจะแบบ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะตกลงไปได้นะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็น เข้าไปดูกันจ้า แบบลื่นเนี่ย ลื่นลื่นหน่อย ว้าว นี่ ฮัลโหล โอ้ยข้างในก็เป็นแบบม่านๆ เป็นม่านนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ข้างในอุ่นนะคะ มีฮีเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิด เปิดหลังคาหรือว่าเปิดอะไรได้สักอย่างน่าจะเป็นเปิดหลังคาด้วยรีโมทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะ เห็นเขาว่าว่าสามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะคะ โดมเต็นท์ ticket นะคะ ผู้ใหญ่พันห้าเด็กหนึ่งพัน นะ เด็กอายุศูนย์ถึงห้าปี ฟรี สวยมากเลยอ่ะ
ตอนนี้มีตะกร้า <laughs> ได้ตะกร้ามาหนึ่งเอามาใส่ของกินนะคะ ใส่ให้เยอะๆเลย ข้างในนะเราต้องไปเลือกว่าเราจะกินอะไรบ้างนะคะ ไป
นี่ไงพี่นัทหิมะที่เขาบอกว่าอย่าไปยืนอยู่ตรง
อืม
ใต้หลังคา
ใช่
มันเป็นน้ำแข็ง
เคยเห็นในการ์ตูน
Happy Tree Friends
เจาะหัวทะลุ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในคาเฟ่ของเขาเมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาตอนแรกแล้วก็เราจะมาดูของกินกันนะจ๊ะว่าเราจะได้อะไรบ้าง เอา choco banana ค่ะ
choco banana อะไรก็ได้ที่ไม่มีแอลกอฮอล์อันนี้แอลกอฮอล์ไม่ได้ค่ะ
เอาคาเฟ่ลาเต้ก็ได้ค่ะ ก็คือสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้แบบ ตลอดไปอะ นั่งอยู่ตรงนี้ได้แบบตลอดไป ตลอดไปในชีวิตนี้ตลอดชีวิตมันสวยมากจริงๆ ตอนนี้เราได้เสบียงของกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดที่โดมกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างค่ะ ชุมชนด้วยเหรอ ผู้ใหญ่บ้านประกาศใช่ไหม
วิทยุชุมชนไม่ใช่ อาจจะเป็นแบบประชาสัมพันธ์
ผู้ใหญ่บ้านประกาศมื้อนี้ อุณหภูมิเนอะฟังกันพร้อมกันเนอะ อากาศดีนะคะหิมะก็เซาตกแล้ว
นี่ไงพี่นัทรถแบบที่เราจะสามารถเล่นได้
มาดูที่ตะกร้านี้นะคะ ว้าว เป็นกาแฟ อู้ยน่ากินมาก อันนี้น่าจะเป็น แพนเค้กนะคะ แทนว้าว นะคะ อืมหอม เป็นไฟแบบนัว นัวคุก
This Christmas to be magical for me and you.
ถึงเวลาเข้าที่พักนะคะ เขาจะมีชาเขียวมัทฉะมาให้นะคะ หอมมาก แล้วก็จะมีเป็นขนมนะคะ เป็นก้อนเล็กๆ ก็คือเป็นน้ำตาลหวานๆฉ่ำๆเลย ก่อนดื่มชาเขียวนี้เขาบอกให้หมุนถ้วยก่อนสามรอบนะคะ ไม่ได้อะไรหรอก ดูความสวยงามของถ้วยใส่มัทฉะเฉยๆ อันนี้เป็นมัทฉะ ชาเขียวแท้เลย มันจะสีแบบนี้เลย กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนเอ่อคิทแคทแบบชาเขียวเลยแบบ กินกับขนมนะคะ ที่หวานหวาน หวานมาก
ちなみにあの奥にごかいでございます。こちらにお風呂はにかい、貸し切り風呂と大浴場とお隣同士になっております。お食事の会場となります料亭風雅もにかいでございます。お客様のお部屋はさんがい、よんかい、ごかいになってまして、ですぐ後ろが山なんですね。
ชั้นห้าเป็นห้องที่มีออนเซ็นติดอืมแค่ชั้นเดียว
太陽がすぐ隠れて日陰になるんですが、向こう見ていただくとまだ日向なんですよね。
พนักงานก็คืออธิบายละเอียดมากเลยนะคะ โรงแรมตรงนี้ที่ตี้อยู่เนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะคะ เพราะว่ามีในส่วนของภูเขานี่บดบังนะคะ ก็เลยจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์จะเห็นแค่แบบแสงลำไรเท่านั้น
こちらのあのお部屋はすべて源泉を入れております。
ซึ่งห้องพักที่ตี้อยู่ในครั้งนี้นะคะ จะมีบ่อออนเซ็นส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็ออนเซ็นที่นี่นี่เป็นออนเซ็นจริงๆแท้ๆนะคะ แต่ว่าอ่อนโยนมากๆ เลยจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ เด็กทารกนะคะ เด็กเล็กๆก็สามารถแช่ได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายและอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลย
แต่สวยงามเพียงไร
อุ้ยนี่ห้องเราเหรอ นี่คือห้องเรา มาถอดรองเท้าไปดูกัน เปิดได้ไหม โอ้อันนี้เป็นห้องนอนสวยมาก
それなんでもう全部
ห้องแบบ ห้องแบบใหญ่มาก โอ้ นี่เป็นห้องน้ำ มาสัมผัส เส้นเป็นข้างนอกกันแทน โอ้ย ท่ามกลาง ธรรมชาติ อุ้ยอุ่นดีจัง อุ้ยอุ่นมากเลยออนเซ็นจากธรรมชาติ อุ้ยอุ่นมาก มันอุ่นๆอ่ะ มันไม่ถึงกับร้อนอ่ะ อุ้ยแต่ดีมากเลยคือแช่แล้วก็แบบมองวิวนะ คนอยู่โรงแรมนั้นก็จะมองมาหน่อยๆหนึ่ง <laughs> แล้วห้องพักที่นัตตี้อยู่ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นห้องพักที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นห้องพักที่มีออนเซ็นอยู่ข้างในเขาจะมีอยู่ประมาณไม่กี่ห้องนะคะ ประมาณแบบกี่ห้องนะ
ค่ะ
ประมาณห้าห้องนะคะ ที่จะมีออนเซ็นส่วนตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ชมวิวข้างนอกด้วย
あと大浴場なんですがにかいにございます。大浴場はヒノキのお風呂と岩のお風呂。
คนญี่ปุ่นเขาคือละเอียดมากเลยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีบ่อรวมในการแช่ออนเซ็นด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีการปิดเพื่อทำความสะอาดตอนเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปแช่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการสลับเปลี่ยนนะคะ บ่อออนเซ็นจากชายไปหญิงหญิงไปชายนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆด้วยค่ะ
ます。あの左側の方に小、大、特大と用意。
อันนี้ก็คือจะเป็นยุงผักที่เขาเตรียมไว้ให้ ก็คืออันนี้ก็คือเตรียมไว้ให้เป็นแบบไซส์กลางๆนะคะ แต่ว่าในด้านซ้ายในตู้นี้ก็คือจะมีที่เป็นแบบไซส์เล็ก แล้วก็มีไซส์ที่เป็นแบบไซส์ใหญ่ แล้วก็คือไซส์ที่ใหญ่พิเศษ
日本人もものすごい間違えます。
อ๋อ
わかります？あの左前はダメ。
ใช่ ใช่อืม
こっちです。
はい。
はい。あの、これの意味わかります？
あの死んだ人とあのはい、息ない
あ、そう、死に装束になるので、あの
ก็คือเขาบอกว่าให้ระวังในที่นี้เพราะว่าเป็นแบบเหมือนคนที่มีชีวิตอยู่กับคนที่ไม่มีชีวิตแล้ว
ต้องต้องเป็น
ค่ะ
อืมก็คือแม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ลืมแต่ว่าก็คือเขาก็เอออยากจะเตือนไว้ก่อนว่าเอออย่าลืมเอาซ้ายขวาทับซ้ายนะอืม
ขวาทับซ้าย
ใช่เอาซ้ายขึ้น
はい。
เออใช่ซ้ายทับขวา
ซ้ายทับขวาใช่อ๋อซ้ายทับขวา
ซ้ายทับขวา
でもこれあの、すいません、ごゆっくりどうぞ。
อืม
ชอบ artwork เขามากเลยนะคะ ก็คือเขียนด้วยมือ แล้วแบบวาดแบบน่ารักมากเลยอ่ะ คนญี่ปุ่นเขาน่ารักแล้วก็ละเอียดมากเลยอะตอนเราเข้ามาใช่ปะเราก็ถอดรองเท้าหันหน้าไปทางนั้นอะเราก็ถอดหันหน้าไปทางนั้น แต่พอเราออกมาแล้วรองเท้าเราหันไปทางนู้นเขาน่ารักมากเลยนะนี่แหละเป็นสาเหตุที่แบบชอบมาญี่ปุ่นมากเพราะคนญี่ปุ่นน่ารักมาก อยู่ที่โรงแรมมีปลาด้วยนะคะ นี่คือปลาจริงนะ ของจริงนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของเขาเวลาที่แบบหน้าหนาวมีหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ขยับเลย เขาจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ แล้วก็จะไม่กินอะไรเลยนะคะ นี่คืออยู่ในโรงแรมนะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็คือจะไม่ขยับเลย นี่มันนิ่งมากเลย เอ้าแล้วตัวนี้อ่ะไม่ไปอยู่กับเพื่อนอยู่ตรงนู้นน่ะ ทำไมไม่ไปอยู่กับเพื่อนเหรอลูก หนาวก่อนใช่ไหม เลยหยุดเลย มาข้างนอกแล้วนะ ว้าว <laughs> บ้านเฮาบ่มีแนวนี้เฮาก็เลยตื่นเต้น insert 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 ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะคะ จะมาที่ตลาดเดี๋ยวจะมาช้อปปิ้ง ดูว่ามีอะไรแบบน่าซื้อหรือเปล่า มันเขาจะเป็นของอ่ะพวกอาจจะเป็นของฝากหุ่นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กโอทงโอท็อปอะไรอย่างงี้นะคะ
สาเก
อ๋อ
ก็เลยแบบเป็นเป็นแบบนี้
บุฟเฟ่สาเก กินเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เลยอู้คนเยอะนะเนี่ย
มีแบบหลายรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่มีหลายรสชาติ
ก็คือกินจนเมาเลยทีเดียวเหรอ <laughs> คิดว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นแบบว่าชิม เขามีแบบ
บุฟเฟ่
สาเกแบบเยอะ เออ มีแบบหลายยี่ห้ออะไรเงี้ย ก็แบบเป็นถ้วยเล็กๆ แล้วก็ชิมเหมือนเป็นการชิมเนาะ
ใช่หยอดเหรียญเฉพาะรสชาติที่เราอยากกิน
ใช่ไหม อ๋อเพราะว่าเป็นหยอดเหรียญ
แต่ว่าถ้าอยากได้บุฟเฟ่ต์เขาก็จะให้เป็นถ้วยมา
อื
เราก็ไปกดกดได้กินได้เรื่อยๆเลย
ม อืม
ออกมาก็จะแปลงร่าง
เออออกมาก็จะเป็นเหมือนคนอยู่ข้างหน้าที่ถือถืออย่างนี้เนาะ อ๋อเขาจะเป็นหยอดเหรียญ อืม
เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ แต่ละคนก็คือชิมกันหน้าแดงเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวเชียว คนเมื่อกี้ก็คือ หน้าก็คือแบบ เออนี่หน้าแดง <laughs> เต็มคาราเบลกันเลย โอ้โห คือมีให้เลือกแบบเยอะมากๆเลยนะคะ วิธีการก็คือหยอดเหรียญนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นถ้วยเล็กๆให้นะคะ เลือกได้เลยว่าอยากจะชิมรสไหนนะคะ หลังจากกินบุฟเฟ่สาเกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรื่องปกติ <laughs> ก็คือที่จังหวัด Niigata นะคะ จังหวัดนี้เนี่ยเป็นจังหวัดที่ข้าวอ่ะอร่อยมาก ข้าวหอม ข้าวอร่อย แล้วก็มีความแบบสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีการแบบหมักหมักทำเป็นสาเก สาเกก็เลยขึ้นชื่อมาก ก็เลยจะแบบว่าอร่อย มันก็เลยมีแบบหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อนะคะสำหรับสาเกนะคะ ขนมก็คือน่ากินมากๆเลย หน้าตาคล้ายๆทาร์ตเลยอ่ะ คล้ายๆทาร์ตเลยหนึ่งชิ้นสองร้อยสามสิบสองเยนโห เขาถ่ายรูปสวยนะเนี่ย ดูดิ น่ากินมากเลยอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง หกชิ้นใช่ปะ
เรียกว่าข้าวปั้นระ
ข้าวปั้นระเบิด อืม ข้าวปั้นระเบิดนะคะ ขึ้นชื่อมากที่นี่นะคะ เป็นข้าวปั้นแล้วก็อัดแน่นด้วยไส้แบบทะลักมาก ก็เลยเรียกว่าข้าวปั้นระเบิดนะคะ นี่คือร้านข้าวปั้นระเบิดนะคะ เขาก็จะเป็นเนี่ย เขาก็จะห่อๆแบบนี้นะคะ
ใหญ่
ใหญ่มาก อิ่มเลยมั้งเนี่ย โอ้
ข้าวเย็นก็ไม่ได้กิน
ใหญ่มากที่มือฉันนะ เปรียบเทียบนะคะ ใหญ่มาก แปดถ้วยได้ข้าวปั้นนะคะ ก็คือมีหน้า หลายหน้าให้เลือก ดูดิ โอ้โห ป๊าด มันเป็นขนมที่แบบ คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะ ขนมญี่ปุ่น อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ยน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ อุ้ยน่ากินมาก หน้าตาเหมือนขาไก่เลย หน้าตาเหมือนข้าวพอง ใช่ มันคือทำจากข้าวนะคะ ก็คือเป็นข้าวที่เอามาทำแบบหลากหลายรูปแบบ โอ้ ก็ดีกว่าแบบว่ามาขายข้าวเฉยๆ แต่เราก็เอาข้าวเนี่ยมาทำเป็นวัตถุดิบแบบนี้นะคะ เป็นข้าวพองปรุงรสต่างๆ ราเมงแบบสาเกนะคะ <laughs> ราเมงแบบเส้นแบบสาเกผสมสาเกลงไปด้วย ก็จะเป็นแบบมีวิธีต้มอยู่ข้างหลังนะคะ ค่ะก็ในส่วนของร้านนี้นะคะ จะเป็น soft cream ที่เป็น soft cream สาเกค่ะ มันต้องชิมมาละ แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ และนอกจากที่จะทำเป็นไอศครีมแล้ว ก็ยังเอาสาเกที่ดูเหมือนว่าจะเป็นวัตถุดิบที่มันแบบว่ามันเยอะมาก ก็เลยเอามาอาบเลยจ้ะ อ่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ แช่ออนเซ็นสาเก <laughs> ตรงนี้ อ๋อมาแล้ว มาแล้วจ้ะ อืม หอมนมมาก หวานฉ่ำ หวานฉ่ำ อร่อย ยังมีกลิ่นของสาเกแบบอ่อนๆนิดนึง แต่อร่อยแล้วก็เข้มข้นมาก อร่อยนะ มันจะมีแบบอ่อนมากอ่ะ
แต่ว่ารสนมอร่อยมาก
ดี เป็นพวกกระป๋องที่เป็นแบบข้างในก็จะเป็นแบบหอย เป็นปลา เป็นอะไรอ่ะ นี่เป็นหอย เป็นเนื้อ โอ้เขาจะเขียนว่าเป็น เป็นปลากับวัว ปลากับวัวบดใส่กันเหรอ มันจะเป็นจังไงวะ อันนี้คือ
อยากกินอ่ะอันนี้วัวกระป๋อง
อ๋อ อันนี้วัวกระป๋อง <laughs> สักแมนหรือบอ เออ วัวกระป๋องนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย
ชิมดูไหม
อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ คือเขาจะมาเป็นเป็น เป็นแก้วแบบนี้นะคะ ดูเผินๆนึกว่าของฝากอะไรหรือเปล่า เอ่ย ขวดโหลแก้ว แต่ว่าจริงๆนี้เราสามารถที่จะเติมน้ำลงไป แล้วก็จะกลายเป็นน้ำ น่าจะเป็นน้ำตาลกับอะไรอย่างงี้ปะ เป็นน้ำมะตูม น้ำมะนาว น้ำเลมอนอะไรอย่างงี้ปะ สีชมพูคือพีชค่ะพีช สีแดงคือแอปเปิล คือนอกจากผลิตภัณฑ์จากข้าวแล้วก็มีข้าวขายด้วยนะคะ ข้าวอร่อยก็ต้องมีข้าวขาย แล้วเขาก็จะเป็นข้าวที่ให้เราตักอย่างนี้ได้นะคะ ที่เห็นนี้คือเป็นข้าวนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ แต่ซื้อกลับไปฝากแม่ดีกว่าลองหุงกิน เผื่ออร่อย เซเว่นนะคะ ต้องจ่ายโดยเครื่อง
お支払い方法をお選びください。現金を入れ終わりましたら、確認の上、オーケー ボタンを押してください。
ถูกไหม
โอเค
อืม
ร้อยแปดสิบเหรอ
お釣りとレシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
ก็คือเราไม่ได้มาเซเว่นญี่ปุ่นนานขนาดนั้นเลยจน
จนแบบ
มีเครื่องจ่าย
อ้าว
อัตโนมัติแล้วหนึ่ง
で、こちらがあのマップ、うん、
はい。マップ、はい。
マップ、Niigata 県マップです。
はい。
はい。で、こちらが、えっと、ピクルス。
ピクルス、はい。
はい。
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความละเอียดมากเลยนะคะ แม้กระทั่งจะทานมื้อเย็นเนี่ยเขาก็ต้องอธิบายว่าตรงนู้นทานอย่างงู้นอย่างนี้ที่มาเป็นยังไงนะคะ ดูนะคะทุกคนกว่าจะได้ทานนะคะ
はい、かしこまりました。
はい。はい。です。
ありがとうございます。ก็คืออันนี้ก็คือเริ่มจากเครื่องดื่มนะคะ
はい。
ที่เป็นสีเหลืองๆก็คือจะเป็นเออสาเกแบบเป็นพลัมอันนี้ก็จะเป็นเออของดอง เป็นเต้าหู้ที่ทำมาจากมันที่แบบว่าเป็นมันแบบยาวๆ ชิ้นปู
อืม
อืมเซตนาเบะที่เป็นต้มๆเป็นซุปๆฮอตฮอตพอตอืมはい
こと。あの文化ですね。
อืม
こちらこうきガラスにこう傷を入れてききれいに切り込みしました。うん。
はいはいที่เอโดะคือสมัยก่อนโตเกียวเรียกว่าเอโดะเออขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับแก้วที่แบบว่าเหมือนทำเป็นลายๆที่แบบว่าเหมือนเป็นรอยขีดข่วน
อ่า
อืมเขาเรียกว่ารอยขีดข่วน
はい。
อืมก็คือขูดเองแล้วก็ผสมกับโชยุแล้วเราก็รับประทานกันตรงนี้เลย
นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือวาซาบิแท้ๆเลยนะคะ เขาก็คือเอามาเป็นถ้วยแบบนี้ให้เรานะขูดเองเลยนะจ๊ะ ก็คือใช้วาซาบินี่เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นละสิ ใช่ค่ะนัตตี้ไม่เคยเห็นเลยกลิ่นแบบรากไม้อะ <laughs> แล้วก็ใช้นี่ขูดนะคะ ส่วนตัวนี้นี่จะเป็นหนังปลากระเบนนะ อู้แบบก็จะคมๆหน่อยนะคะ
ทำไมไม่เห็นอะไรลงมาเลย
นี่ไง ก็ออกมาเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ออกมา อุ้ยกลิ่นออกมาเลย โอ้ ต้องขูดก่อนถึงจะไม่กลิ่น นี่ไง เห็นไหม โอ้ละเอียดด้วยนะเนี่ย
มันคมเนาะ
คมจริง
มันออกมาเป็นแบบเหมือนเป็น ละเอียดละเอียดออกมา
ละเอียดเลย
อันนี้คือวาซาบิแท้ๆเลยนะ
ไม่ใช่ไหมเหรอ นิดนึง
อืมมันร้อนหวานนะ
เหรอ
ขึ้นจมูกนิดหน่อย
เฮ้ยจริงดิ
ใช่จริงๆไม่ได้แบบขึ้นแรงมากน้อยไป
ใช่ไหม
หลอกเลยป้า
เออหลอกแน่เลยต้องทำแบบพยายามทำหน้านิ่ง
ให้กินโชว์เลยกัดอันนี้กัดได้เลยนะ
นี่เก็บอาการสิน้ำตาไหลออกมา
อ๋อถ้างั้นก็
ไข่ตุ๋นนะคะ ดึงๆ อืม
ไข่ตุ๋นผสมชีส
อร่อย
はい、進んでますか。クラでチキン。
เนื้อปลาแบบใสมาก สดแบบมากๆ ปลาหมึกปลาหมึกยักษ์
เป็นหนวดปลาหมึกยักษ์
โอ้ เออสุล่า ลงท้องฉันเถอะ สดแบบ มาก
もしあれでしたらお土産でも大丈夫です。
นี่ก็คือเป็นเซตของเซตนี้นะคะหม้อกระทะแบบนี้นะคะวิธีการก็คือนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะเป็นน้ำซุปซุกี้ยากินะคะ
こちらのお箸。
นี่เป็นซุป ชิ้นนี้ละกัน จิ้มกับไข่ ทุกคนเชื่อไหมว่านัตตี้อยากรีวิวแบบเสียงดังๆตะโกนว่ามันอร่อยมากแต่ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันเงียบมากเลยทุกคนก็เลยได้รีวิวได้แค่สีหน้านิดๆหน่อยๆแค่นั้นฟังดูมันเงียบมาก ข้าวสิ
ใช่ครับไม่น้ำไม่เย็น
ข้าวแบบเม็ดแบบใสมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงข้าวนะคะก็คือจะใส่น้ำซุป น้ำซุปนี้นะคะ งา กับ
แล้วก็คือถ้าใครอยากให้แบบ
ข้าวพองปะอ๋อแล้วก็ใส่ผัก
うん、そのあられを入れて、お出汁で。
อืมอุ้ยหอมข้าวหอมข้าวพอง สุดท้ายนะคะก็คือของหวานค่ะเป็น
何年か前十日町にな
พุดดิ้งนะคะแล้วก็เป็นพุดดิ้งที่ทำมาจากเต้าหู้ด้วยนะมีสตรอเบอรี่ด้วย
今も、もう県、あの、戻って。
ป้าพูดอะไรก็ไม่รู้นะเราก็จะกินเราไม่สนใจป้านะ
それこそ、
อืม อร่อยมากเรื่องของหวานนี่คือต้องยกให้ ญี่ปุ่น ตอนนี้เราเดินมาดูที่ออนเซ็นนะคะนี่ก็คือข้างหน้าออนเซ็นนะดูข้างล่างนะคะเขาจะแยกเป็นผู้หญิง และเป็นผู้ชายนะคะผู้ชายจะเป็นผ้าม่านที่เป็นสีน้ำเงินผู้หญิงจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะวิธีการสังเกตว่าเอ๊ะข้างในนั้น มีคนอยู่หรือเปล่านะคะให้สังเกตด้านล่างเขาจะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ผู้หญิงห้องผู้หญิงออนเซ็นตอนนี้มีหนึ่งคนนะคะ ผู้ชายนุเดินเข้าไป <laughs> เมื่อกี้นี้นะคะคือที่เขามีแบบนี้เพราะว่าตอนที่เป็นโคโรนาโควิดนะคะเขาแบบจำกัดจำนวนคนที่เข้าออนเซ็นไงก็เลยแบบมีการแบบเออนับรองเท้าไม่ให้เกินนี้นะคะแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้จำกัดแล้วแหละแต่ก็ดีนะเราได้รู้แบบอะไร <laughs> มีคนอยู่ปะ
ไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนีชุดมาก่อน
ไม่ม ไม่มีคนอยู่ไงเออตรงนี้ก็จะเป็นแบบแยกหญิงชายนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ public ก็คือเป็นแบบสาธารณะนั่นเองนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบ private นะคะแต่ก็ต้องจองเนาะตรงนี้น่าจะแบบดีอ่ะอืม
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นแบบเอ่อท่ามกลางธรรมชาติหรือเปล่าใช่
ต้องจอง ใช่ ท่ามกลางธรรมชาติก็คือแบบน้ำเย็น
แบบนี้เลย
แบบน้ำเย็นข้างนอกเลยแบบที่ประคาบอยู่นะคะ
ไม่ใช่
ชุดคลุมเวลาที่เราจะไปอาบน้ำแช่ออนเซ็นน่ะมันก็จะเป็นแบบชุดคลุมเหมือนชุดอาบน้ำเหมือนชุดยูกะตะปะเขาเรียกเออแล้วก็จะมีวิธีการใส่ซ้ายทับขวาก็คือเอาขวาทับปุ๊บเสร็จแล้วก็เอาซ้ายทับปุ๊บ นะคะจะเป็นวิธีที่ถูกต้องแต่ว่าวิธีที่ไม่ถูกต้องก็คือเอาขวาทับซ้ายมันก็จะเป็นการแบบว่าคนตายหรือว่างานศพประมาณนั้น นะ
ใช่
สรุปแล้วเราก็ต้องเอาขวาทับซ้าย
ขวาทับซ้าย ที่พูดมาก็คือ สรุปซ้ายทับขวานะฮะ
เออซ้ายทับขวา
เหมือนคนถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะเขาเขาจะไม่บอก
ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาจะไม่พูดกันเขาจะไม่แบบว่าเออเธออย่าลืมนะซ้ายทับขวา
ถ้าคนญี่ปุ่นต้องถาม เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการเหมือนว่าเป็นการดูถูกเขาว่าเฮ้ย
อ่า
ไม่รู้เหรอวัฒนธรรมอะไรของเขาอะ
อ่า
แต่ถ้าคนญี่ปุ่นที่ไม่รู้ก็มีนะ
เขาก็จะไม่บอก ไม่รู้ก็มีเพราะว่าเขาจะไม่บอกกัน
ใช่บางคนก็อยากจะ
มันก็เลยจะมีคนใส่ผิดเขาก็ก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็
ใช่ก็ไม่เป็นไร
ก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ มาที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ และนี่ก็คือสตรอเบอรี่ที่เราไปเก็บมานะคะ ชนชน อืม โอ้ยดูดิ
ถนนเรียกได้ว่าเป็นถนนที่แบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะ คือ
ต่อไปนะคะทุกคนเราจะไปกิน
โอนิกิริ
กัดตรงท้องเลยละกันเนาะ ไข่แบบ
แม่บอกว่า พังหมดแล้วพังหมดแล้ว ไม่หมดแล้ว